อ้าว เปิดฝาโปร่งก่อนเปิดฝาโปร่งก่อน น้องเร่งเครื่องเบาๆหรอ นี่ไม่ได้ละ เอา ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ในส่วนของเกียร์เดี๋ยวจะเชื่อม torque ให้เลยนะครับไม่ต้องยกเกียร์ลง เดี๋ยวเชื่อมตรงนี้เลย ยางแท่นเครื่องไปไหนแล้ววะ บูชปีกนกขาดนะครับเอาให้ดูก่อนเช็คให้เฉยๆนะครับเปลี่ยนไม่เปลี่ยนว่ากันอีกทีหนึ่ง ยางแท่นเครื่อง ขาดสะบั้นนะครับ ต้องเปลี่ยน นี่ไงไอ้นี่ไงไอ้เจ้าปัญหาที่ลูกค้าพังลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ย น้ำมันรั่ว น้ำมันรั่วเข้าท่อไอเสียนี่ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะ คือมันรั่วแล้วเขาเปลี่ยนแล้วก็ค่อยขับมานะครับ แต่ว่าไม่ทันละเพราะว่า ยังไงก็ต้องได้ยกเครื่องละ ตัวเนี้ยถึงบอกว่าเป็นไม่ได้ยกเลิกทิ้งไปเลยครับเอาออกไปเลย Cooler EGR ดูฝั่งนี้ โอ้ยมีปั๊มน้ำทำแล้วเนี่ย
ครับเพิ่ม
มีปั๊มน้ำหัว ปั๊มน้ำรั่วนะครับ
ของไอ้น็อตลูกเบี้ยวติดนกหลังอะไรเกี้ยหมดเลยเออตัวขาบสีชมพูเลย
เนี่ยมันหัวนี่เนาะ แนะนำให้เปลี่ยนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเจอปัญหาระยะยาวเดี๋ยวเครื่องพังอีกรอบนึง
ออกหัวน็อต
เนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ย คูลแลนรั่วลงมา ลูกค้าอยู่นี่ ไปเรียกลูกค้ามาดู เปิดฝาสูบแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ ปลอกสูบมีรอยนะครับเนี่ยสูบ3นี่ชัดมากเลย
เอาไปเก็บแล้วครับ
ไอ้โฟยนี่มันแจ๋วเว้ยเฮ้ย เอา เดี๋ยวให้ช่างเช็คนะครับ ไม่รู้ในกล้องได้ยินไหมแต่ผมได้ยินละ ต่อไป
2
2นิดหน่อยหลวมนิดหน่อย3 3นี่เยอะ สี่ โอเค ไปควานปอกตีปอกไหมอ่ะ
นี่หน่อย
ลูกสูบอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเดี๋ยวต้องรื้อดูก่อนเนาะ ฝาสูบนี่รื้อละ นี่ประเก็นฝาสูบ ประเก็นเดิมเป็น2ฟัน2รู เขาเปลี่ยนใหม่ โอเคตามนั้นนะเดี๋ยวให้ช่างเขาเช็คนะครับว่าเสื้อสูบโก่งไหม
3หลอด
โกงเหรอ
หลอดอยู่ครับ
กี่ feeler
4ครับ
สี่ feeler โอเค เดี๋ยวกันนะ เอาอะไรเดี๋ยวเช็คฝาต่อ
เอาเลยครับนกออก
ปอกสูบเหรอ เอาเลยครับ เดี๋ยวไปทำปอกเดี๋ยวลูกสูบเหรอ5แกนเหมือนได้ห้อง
ลูกซุปสองแกนนี่
เสีย
ดีครับ
ฮะ
อันนี้สูบ3
เดี๋ยวแป๊บนึงใครโทรมา โทรศัพท์แห่งสั่นบอก ลูกสูบนี่เสีย
3
น่าจะแม่ม
5อันนี้ 5ครับ
อันนี้โออันนี้ลูกสูบ5เป็นหอยเยอะ
นี่สูบ4 แล้วนี่สูบ4
โอเค 1 2 1 2
1 ปกติครับ 1 2ปกติครับ
เปลี่ยน3ลูก ฝาสูบเหรอ ฝาสูบกงกี feeler โอเค
ตรงนี้ซีเหมือนกัน
ฮะ
เอาได้
ซีเหมือนกัน
ซี feeler
ซีฟิเลย
ฝาสูบทรงลงกึ่ง
ซีฟิเลย
ซี feeler ลูกสูบเสีย3เสื้อโกงฝาโกงข้อปกติดี
คาบไปเส้นหน่อย
เป็นเส้นเฉยๆก็แต่ไม่ได้เลือกมานะ โอเคเดี๋ยวเสนอลูกค้าดูกัน แล้วก็เอา ฝาเสื้อทรง นี่ผมจะให้ดู ราคาอะไหล่คร่าวๆนะครับ ซึ่งจริงๆเราต้องเปลี่ยนเยอะมากนะฮะสำหรับเครื่องที่ Cooler EGR รั่วแล้วก็เครื่องพังนะครับไอเครื่อง Ford 3.2 ทีเนี้ย บางทีหลายๆคนก็ถามว่าเอาแล้ว เปลี่ยนเครื่องใหม่เลยไม่ดีเหรอ short block นะครับ คือเปลี่ยนเครื่องใหม่เนี่ยเปลี่ยนเครื่องใหม่ท่อนตรงนี้ดีกว่า เปลี่ยนเครื่องใหม่ท่อนตรงเนี่ยฮะ นี่ราคา เห็นไหมครับ 159,000 บาทนะครับ นี่ตรงนี้ ที่หมอชี้เนี่ยนะครับ โอ้โห ราคามันสูงนะครับเนี่ย 159,000 บาทนี่เฉพาะ ท่อนตรงนะ ยังไม่ได้รวมอย่างอื่นเลยนะครับ อุปกรณ์รอบข้าง แต่ถ้าเป็น short block ก็ 70,000 กว่าบาทนะครับ ราคายังไม่รวม VAT นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูการแก้ปัญหาก่อน ตอนนี้เราเห็นแล้วนะฮะในคลิปก็คือว่าปลอกสูบเป็นรอย ซึ่ง Ford เนี่ย มาตรฐานเขาคือเขาจะไม่มีการเปลี่ยนปลอกสูบนะครับ เพราะว่าเครื่องเขาจะหล่อมาเป็นแบบอย่างนี้เลย มาเป็นชิ้นเดียวนะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนปลอกสูบ แต่ทีนี้ถ้าเราจะ save ตังค์เราไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่นะฮะ ก็ ทำปลอกสูบขึ้นมาใส่นะครับ ให้โรงกลึงก็ทำนะครับ เราไม่ได้ทำเองนะ ก็ทำปลอกสูบใส่เข้าไปก็หลายพันอยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนพวกซีลต่างๆนะครับ เนี่ยตัวนี้ซีลฝาครอบเนี่ย ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ตามต่อไปก็คือ โอเค ลูกสูบต้องเปลี่ยนนะ ลูกสูบแท้ผมมีของอยู่แล้วครับ 3.2 2.2 มีอยู่แล้วของแท้ ศูนย์ไม่ได้แยกขายใช่อยู่ครับ แต่ว่าเราก็มีแหล่งที่ซื้อนะครับ เราก็ทำมานานแล้วใช้ของแท้นะครับ จบสุด ส่วนชาร์ปและข้อเหวี่ยงของลูกค้าดูให้แล้วไม่เป็นไร นะครับ การ overhaul เครื่องนี้คันนี้เราจะทำให้ safe ที่สุด แต่ว่าให้ safe ในลักษณะที่ใช้งานได้ต่อไปนะครับ พวก cam กระเดื่องวาล์วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ยอันนี้ผมให้ดูฝาสูบ แล้วก็ อันนี้เราดูฝาสูบฟอร์ดเอาเรื่องนะครับ ถ้าเปลี่ยนทั้งฝาเนี่ย ตอนนี้เราดูแล้วฝาสูบลูกค้าไม่แตก ฝาสูบลูกค้าไม่แตกตรงนี้ไม่มีราคา ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 37,000ฝาสูบใหม่นะ 37,000แล้วก็ ประเก็นฝาสูบที่ต้องเปลี่ยน นะครับ แต่เดี๋ยวจะใช้เป็นเบอร์นี้แทน 3,003 รูนะครับ 2,800ยังไม่รวม VAT นะครับ ส่วนฝาสูบลูกค้าสบายใจได้นะ ตรงนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ผมจะส่งโรงกลึงให้เขา ใส่ฝาสูบดูนะครับ เพราะว่ามันโก่งนิดเดียวมันแค่ 3-4 feeler แล้วก็ test อัดน้ำดู ถ้าผ่านก็คือจบก็ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะครับ save ตังค์ไป แล้วก็ในส่วนของฝาครอบวาล์วกรณีที่เรายกเครื่องเรารื้อเครื่องนะฮะ ตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยนพวกซีลเบ้าหัวฉีดนะครับ ซีลน็อต ไอ้ยางฝาครอบวาล์วพวกนี้ตัวนี้ 2,000 กว่าบาทนะครับ ยางฝาครอบวาล์ว 2,000 กว่าบาท ตัวนี้นะ ให้ดูนะครับ นี่ 2,700 ไม่รวมแบตแล้วก็อื่นๆอีก เนี่ยอะไรโดยรวมก็ประมาณนั้น ส่วนประเก็นท่อไอเสียเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวจะใช้สเปรย์ทอแดงพ่นให้ ก็ประหยัดตังค์ไป เพราะตัวนี้ก็ 600-700 นะ จะพยายาม save ให้ที่สุดนะครับ เพราะลูกค้าปกติแล้วเครื่อง 3.2 ถ้าเครื่องพังเงี้ยเปลี่ยนลูกสูบหมดทั้ง 5 ลูกนะ ผมบอกเลยแสนกว่าบาทครับ แต่เคสเนี้ยน่าจะไม่ถึงแสน อยู่ที่หลักหมื่นปลายๆนะฮะ ท่อรั่วไม่ดีใช้ของเดิมได้ เดี๋ยวเปลี่ยน O-ring ท่อรั่วมานะครับ เนี่ยให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตรงเทอร์โบไม่เป็นไรอยู่แล้ว แล้วก็จะมีเรื่องของฝาครอบเครื่องเดิมใช้ได้นะฮะ อันเก่าช่างเขาแกะให้ระวังแล้ว แล้วก็เปลี่ยนแค่พวกซีลคอหน้า แล้วก็ประเก็นสามเหลี่ยม ประเก็นฝาครอบนะครับ โซ่ timing ไม่เป็นไร นี่ตัวนี้เลยตัวเจ้าปัญหาเนี่ยครับ ตัว cooler EGR ที่รั่วเนี่ยครับ ที่ลูกค้ารั่วแล้วก็ ให้ช่างเขาหาซื้อของมือสองใส่ประคองขับรถมาก่อนได้เนี่ยฮะ อันนี้เดี๋ยวถอดทิ้งครับ แล้วเดี๋ยว remap ปิดระบบให้เลย EGR อะไรไม่ต้องใช้มันละ เดี๋ยวถอดทิ้งทั้งระบบเลย นี่ของใหม่10,000 กว่าบาทนะครับเนี่ย มาต่อในคลิปยาวนะ ปั๊มน้ำมันเครื่องเช็คแล้วใช้ได้นะครับ โซ่ timing โซ่ปั๊มน้ำมันเครื่องดีนะฮะ ฐาน oil เดี๋ยวเปลี่ยน O-ring ใหม่เลยสบายใจนะครับ ประเก็นตีนเสื้อต้องเปลี่ยนนะครับ อ๋อแล้วก็ปั๊มน้ำนี่ตัวนี้ปั๊มน้ำของลูกค้าต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเบิกศูนย์นี่ร้องจากเลย ปั๊มน้ำ 3.2 รู้สึกจะ 6-7 พันนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ไม่มีราคา เดี๋ยวจะหาของมือสองสวยๆให้นะ ไม่งั้นก็ อาจจะต้องหาของเทียบ เป็นไปได้ผมอยากให้ใช้ของแท้ แท้มือสองดีๆ จะดีกว่านะฮะ ท่อน้ำเดี๋ยวก็ไล่ดูให้ตัวไหนควรเปลี่ยนก็เปลี่ยน ตัวไหนไม่ต้องก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ save ตังกันไป อ่ะประมาณนี้ก่อน นะอะไรมันอีกเยอะแยะมากมายหลายสิ่งที่แน่ๆก็ให้ลูกค้าดูแล้ว ยังไงสบายใจได้ครับ หลังจากที่เรารับเครื่องกับฝาสูบกลับมาจากโรงกลึง เราจะใช้เวลาประกอบเครื่องอยู่ประมาณ 1-2 วันนะฮะ แล้วก็วันที่ 3 ส่งรถได้เลย โอเคนะครับ สวัสดีครับ